สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาบ่นเรื่องชื่อ It's my name ชื่อผมเขียนยังไงเนี่ยเหรอ ชื่อผมเขียนงี้ครับ พีระสัน นั่นคือชื่อของผมครับ แต่ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเจออย่างนี้ คนอ่านชื่อผมอย่างนี้ครับ ซึ่งแบบ พีระสวรรค์คือแบบเมื่อวานเจอสดๆเมื่อวานซืนเจอสดๆร้อนๆเลย คุณพีระสวรรค์พบหมอห้องสองด้วย คือแบบ oh my god that's not my name คือผมเจออย่างเงี้ยแล้วแบบ เฮ้ยทำไมไม่ตั้งใจอ่านชื่อคนวะ คือชื่อคนมันเป็นสิ่งสำคัญมากเว้ย มันแทนตัวตนของเราว่าชื่อของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วชื่อมัน unique อะแล้วผมชื่อผมแบบ ถามหน่อย อ่านยากไหม ตั้งใจอ่านกันหน่อยได้ป่ะ แล้วเมื่อวานน่ะที่ประกาศชื่อผมมันไม่ได้เป็นตัวเขียนนะ เออ ถ้าเป็นตัวเขียนอย่างเงี้ย ผมแบบ อ่ะโอเค ก็ถ้าเขียนหวัดๆอาจจะเอาพอให้อภัยบ้างนะครับแบบอ่านชื่อผิดเงี้ยพีระสวรรค์ แต่ว่าชื่อเนี่ยมันเป็นพิมพ์มาเว้ย เป็นตัวพิมพ์ปริ้นออกมา แล้วก็ ผมก็เอามาดูแบบผมแบบไม่พอใจพยาบาลมาก เขายื่นใบชื่อให้ผมอะห้องตรวจเนี่ย ผมก็แม่งกระชากออกมาเลยเว้ย คือหงุดหงิดมาก call center อย่างวันนั้น True เอ่ออินเทอร์เน็ตเสีย พอดีมันมีรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน มันก็เลยอ่าเลยมาซ่อมนะครับ เขาก็เลยโทรมาถามโทรมาเช็ค คุณพีระสวรรค์แม่งเอาอีกแล้ว คือผมจะทำยังไงกับชื่อของผมดีวะ เนี่ย my name this is my name โอเค not this one ผมโคตรไม่ชอบชื่อพีระสวรรค์เลยอะแบบว่ามันมันเจ็บจี๊ดทุกครั้งที่มีคนอ่านนะครับ แล้วก็อีกอันนึง ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษผมเขียนงี้ P E E R A S O N รู้ปะบางคนอ่านว่าอะไร พีระสน พีระสนเนี่ยมาเยอะมาก พีระสนมันมีความหมายอะไรวะ พีระสน งงมาก อย่างคนเนี้ยชื่ออะไร เมลกิฟสันเหรอ คนนี้อ่านว่าอะไร ดเวนจอห์นสันเหรอ ดเวนจอห์นสันเหรอ ใครใครเขาอ่านเขาดเวนจอห์นสัน อ่านชื่อกูแบบ เฮ้ย พีระสันอะไรโอเค ได้นะครับ ผมก็แบบไปพยายามเขียนเป็นแบบ เออ ภาษาอังกฤษที่แบบอ่านง่ายๆนะ คือฝรั่งแบบมันยังอ่านถูกเลยอะขอร้องคนที่แบบเจอชื่อผมเนี่ย หรือว่าเจอชื่อใครก็ตามนะช่วยแบบว่าอ่านแบบตั้งใจอ่านหน่อยได้ไหมคือชื่อคนอ่ะมันสำคัญมาก คือผมอ่ะทุกครั้งเลยนะครับ เวลาจะอ่านชื่อคนเนี่ย ผมจะแบบกลัวมาก คือมันจะต้องอ่านชื่อให้ถูกอยู่แล้วอ่ะ คือแบบจะต้องจะต้องตั้งใจอ่านมาก หรือว่าถ้าเราไม่แน่ใจ ก็ถามเขาว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไร หรือว่าแบบชื่อฝรั่งเนี่ยคือชื่อไทยเราอ่านได้อยู่แล้ว แต่ว่าชื่อฝรั่งบางทีแบบเออ can you pronounce your name ก็ถามเขาได้ว่าชื่อเขาอ่านว่ายังไง เพราะว่าบางทีชื่อเขาอ่านยากพอสมควรนะครับ อย่างไอ้ดเวนเงี้ยดเวนมันก็จะแบบเอออ่านยากพอสมควรนะครับ แต่ก็คือถ้าเราถามเขาก่อนว่าเออชื่อเขาอ่านยังไงออกเสียงยังไงมันมันก็ยังโอเคนะครับ อย่างเออผมขอยกตัวอย่าง คือภาษาไทยเนี่ยอย่างเช่น เอ่อ อ่ะคุณอ่านชื่อนี้ว่าอะไร บุญส่ง แต่เปล่าชื่อเขาอะชื่อบุญสงคืออันเนี้ยมันอ่านออกเสียงได้หลายแบบนะครับแบบจะบุญส่งบุญสงก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมไปอ่านเนี่ยโอเค ผมอาจจะอ่านผิดเป็นชื่อบุญส่งนะครับ แต่ว่าชื่อผมอ่ะมันไม่ใช่เว้ยมันแบบว่า คือถ้าตั้งใจอ่านอ่ะผมว่ายังไงมันก็ต้องอ่านถูกอยู่แล้วอ่ะคือขนาดสวรรค์ยังอ่านได้อ่ะแค่สันน่ะทำไมอ่านไม่ได้วะคือแบบปีที่แล้วนี่ผมเจอคนพูดชื่อผมผิดเนี่ยบ่อยมากๆ ผมว่าน่าจะเกิน สิบ ครั้งได้อ่ะแล้วก็ยิ่งชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยแบบ oh my god คือนี่แบบชื่อภาษาอังกฤษมันต้องอินเตอร์เว้ยพิรสันแต่แบบพิรสนคือมึงไม่อ่านเมลกิฟสันมั่งอะมึงไม่อ่านดเวนจอห์นสันมั่งอะคืองงมาก ผมจะทำยังไงกับชื่อผมดีครับ อยากรู้มากเลย อยากจะให้คนอ่านถูกมากเลยพีรสันกับพีรสันเนี่ย ขอร้อง <laughs> อ่านชื่อผมไม่ถูกหน่อย ถ้าไม่แน่ใจ คุณพีระเอิมคุณพีระเอิมไม่เป็นไร อันเนี้ยเดี๋ยวผมไปบอกเองพีรสันครับ เดี๋ยวผมเข้าไปบอกเองได้ แต่แบบพีรสวรรค์ไม่เอานะ ขอร้อง ปีนี้ไม่เอาชื่อนี้แล้ว ผมไม่ชอบชื่อนี้มากนะฮะ แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ everyone bye.